สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เขาเทวดาจังหวัดสุพรรณบุรีกันครับ จุดหมายปลายทางที่เราจะไปนั้นทั้งสวยงามและเงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนแบบเต็มที่ ซึ่งการเที่ยวที่นี่จะทำให้เราได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด รวมถึงการค้างคืนในบรรยากาศที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียว เราเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพใช้ระยะเวลาประมาณ สองร้อยหกสิบ กว่ากิโลเมตร เราก็จะถึงซุ้มประตูบ้านตะเพินคี่ พอผ่านซุ้มประตูนี้ไปก็จะเป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติพุเตย เป็นทางลูกรัง รถพอวิ่งสวนกันได้ เป็นทางขึ้นเขาสูงชัน ควรเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อในหน้าฝน และรถกระบะในหน้าแล้ง หมู่บ้านกะเหรี่ยงตะเพินคี่ อยู่ติดเขตแนวกันชนมรดกโลก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ยอดเขาเทวดา เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี มีระดับความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตร จากระดับน้ำทะเล อยู่ในอุทยานแห่งชาติพุเตย มีพื้นที่เกือบ สองแสน ไร่ หรือประมาณ สามร้อยสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารหลายสาย มีธรรมชาติที่สวยงาม เหมาะที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และยังสามารถมองเห็นทะเลหมอกและไอหมอกที่ปกคลุมไปทั่วทั้งยอดเขาเราขับรถตามเส้นทางลูกรังมาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง เราก็มาถึงที่พักของเราแล้ว เป็นบ้านพักโฮมสเตย์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทางขึ้นเขาเทวดา เป็นโฮมสเตย์ที่สร้างเรียบง่ายและใกล้ชิดธรรมชาติ สามารถชมวิวจากที่พักได้ สามร้อยหกสิบ องศา ตื่นเช้ามาจะได้ยินเสียงนกและเสียงลมพัดไปมา การค้างคืนที่นี่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงการหลีกหนีความวุ่นวายจากเมืองใหญ่ ไร้สัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต จะมีให้ใช้ได้บางครั้งคราวก็ระบบ เอ ไอ เอส และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในโฮมสเตย์ของเราครับ ที่เราจะนอนกันคืนนี้ โอ้โห ขึ้นเขาเทวดาดูครับ ฝุ่น ฝุ่นละเอียดยิบ ดูดูดูสภาพ กลับไปต้องทำความสะอาดกันอย่างหนักเลย อืม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดในการมาเที่ยวพิชิตยอดเขาเทวดา คือการมาชมน้ำตกตะเพินคี่น้อย เดินลัดเลาะตามเส้นทางธรรมชาติ สภาพอากาศเย็นๆในต้นเดือนมกรา และความเงียบสงบทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกซึมซับกับธรรมชาติอย่างแท้จริง อะไรอะไรอะไร โอ้โหครับตรงนี้ชัน เดี๋ยวตอนขึ้นจะลำบากนะเนี่ย
นั่งแบบไหมคะ
สู้ไหม <laughs>
สวยสวยหมดสวย
ชื่นชมกับธรรมชาติอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วเราก็เดินทางกลับที่พัก
เอ้ย
มื้อเย็นของเราวันนี้ก็มีเมนูหมูกระทะ ซึ่งทางที่พักมีให้บริการชุดละ สี่ร้อย บาท พอใช้เป็นกับแกล้มได้เป็นอย่างดี ย่างหมูในบรรยากาศธรรมชาติ ย่างหมูไปจิบเครื่องดื่มไปบรรยากาศเย็นๆ ตอนกลางคืนมีหนาวต้องผิวไฟ เตาถ่านที่เหลือจากหมูกระทะก็เอามาผิงไฟได้แก้หนาว ก่อนนอนคืนนี้สภาพอากาศเย็นๆ และความเงียบสงบทำให้คุณรู้สึกถึงความผ่อนคลายอย่างจริงๆ
จะ
แนะนำให้มานั่งชมดาวในคืนที่ท้องฟ้าชัดเจน บรรยากาศเงียบสงบและลมเย็นๆ จะทำให้คุณรู้สึกถึงความพิเศษของที่นี่ เริ่มเช้าวันใหม่เราตื่นกันตีสี่เตรียมตัวไปขึ้นเขาเทวดา ใช้เวลาเดินเท้าประมาณ ห้าร้อย เมตร จากที่พักมาถึงทางขึ้นเขาเทวดา เราเดินทางมาถึงประตูทางขึ้นประมาณตีห้า ค่อยๆเดินขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงมาถึงร้อยเมตรแรกก็เหนื่อยมาก ภูเขาเทวดามีความสูง แปดร้อย เมตร เราต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการขึ้นเขาในครั้งนี้ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ นี่ครับมาถึงสุดยอดแล้วครับ แปดร้อย เมตร กว่าจะขึ้นมาถึงก็เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้า ความรู้สึกแรกที่ขึ้นมาถึง รู้สึกว่าเราทำไปได้ยังไงเนี่ย พิชิตยอดเขาเทวดา แปดร้อย เมตร บรรยากาศสุดยอดสดชื่นมาก
อากาศตอนนี้ประมาณ สิบสาม องศา
บนยอดเขาเทวดามีพระพุทธรูปใหญ่ตั้งอยู่ ซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตของนักท่องเที่ยว ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม แต่ยังมีความเงียบสงบทำให้รู้สึกสงบใจ ใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูป หรืออยากหามุมสงบสงบสำหรับการพักผ่อนที่ดี ที่นี่ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว พวกเราชื่นชมธรรมชาติ ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า และชมทะเลหมอก เก็บภาพความทรงจำ
ครั้งหนึ่งในชีวิต พิชิตยอดเขาเทวดา ดินแดนสวรรค์แห่งสุพรรณบุรี
รู้สึกว่าใช้เวลาพอสมควร พอหายเหนื่อย ก็ออกเดินทางจากยอดเขาลงมาอีก แปดร้อย เมตร เดินทางกลับที่พักอีก ห้าร้อย เมตร เพื่อพักผ่อนเก็บแรงกลับกรุงเทพต่อไป ถ้าใครกำลังมองหาที่เที่ยวใกล้กรุงเทพที่ทั้งสงบและสวยงาม เขาเทวดาสุพรรณบุรี คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับสำหรับทริปนี้หวังว่าทุกคนจะได้พักผ่อนเต็มที่ และกลับไปกับความสุขที่ได้รับจากธรรมชาติแห่งนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดทริปใหม่ๆต่อไป แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ